ฉันพร้อมละ เอาไฟก่อน
เน็กมาเร็ว คุณหยุดตอบแชทได้แล้วครับคุณครับอ้วน
ไปวู้ Let's go
<laughs>
หุ่นยนต์
แล้ว
อ่ะใช่เหรอ
โอ้เชิ
ยัง
ในที่นี้เนี่ยนะ
ใช่
ไม่มี
ยังไม่
นี่ไง
ไฟฉายเหรอ
ยังไม่ทำอะไรยังไม่ทำอะไร
โอ้โหเห็นตีนเลยอะ
โหสัตว์ไอ้เหี้ย
<laughs> แม่งดักทางขึ้นเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย แม้แต่หน้าบ้านก็ไม่เว้นเลย
เฮียทำเกิดเฮียตรงนี้เนี่ย
อืม
ใครมีอาวุธบ้าง
พัว
กูมีพวก
พัว
ตีได้ปะเอาช็อตต้องช็อตต้องช็อตต้องช็อตเว้ย
ชิบ ไม่
<laughs>
หลบ
ไปไหนแล้ว
เดินไปนู่นแล้วอ่ะนั่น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 
ลงมาแล้วเหรอ นี่ ช็อตมาเลย ช็อตแม่งเลยนั่นไปเลยโดนไปเลย
นั่นนั่นนั่นไอ้นั่นถ้ามีของ
กูทำไม
<laughs>
ช็อตมันกูด
โอ้โหเต็มเลยบัง
เอาเลย ตีมันให้ตาย ตีมันให้ตาย
อุ้ยชี้กระต่ายสัตว์
สวย
กูก็เกือบตายเฮียกูไม่ได้ทำอะไรเลย กูเกือบตาย
ไอ้ที่มันหักสวนกูทีเดียวเกือบตาย
กลับไปรวมพลกันดีกว่า กลับไปรวมพลกันดีกว่าไหม
ไม่เราก็เดินหาของก็ได้ปะ
ได้ของมาหน่อยนึงอ่ะได้มา3 อย่าง
ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงคนพูด Happy Halloween ด้วยว่ะ
คืออะไรอ่ะ น่ากลัวสัตว์เอ้ยเนี่ยกูได้ยินด้วยกูได้ยิน
ของเงี้ย อย่างเงี้ยเหรอวะ
อ๋อ ไอเด็กนี่หว่าไอสัตว์กูตกใจหมด เหี้ย
เหี้ยเอ้ย
ขนตูดกูลุกเลยเมื่อกี้เนี่ย
มึง ตอน อะไรวะที่กูพูดเหรอ
ฮะ ใช่เมื่อกี้มึงพูดปะ
ที่กูพูดเหรอ
ใช่ปะเมื่อกี้มึงพูดปะ
กูพูดว่า Happy Halloween
นั่นแหละ
เย้
มึงอย่าพูดอย่างนั้นได้ไหมกูไม่ชอบอ่ะ
กู
เฮ้ยเด็กเราตก
ไอ้เน็กมึงโดดเล่นอย่างนี้ก็ตายห่าแล้วมึง
อืม มึงตอนกูมีคำถาม
ถือเลย
กูมีคำถาม
ว่า
ว่า
ตอนอยู่ในยานใครได้ตีกูหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีนะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เออ
Yes
สิ่งนี้เหรอวะ
เฮ้ย
แต่ตัวกูแดงแจ๋เลยนะเว้ย
Nutcracker ปะ Nutcracker ปะ
คาแรคเตอร์
กูได้ยินเสียงอะไรเฮ้ยเสียงดังจังวะแป๊บนึงกูเบาเสียงแป๊บนึงดูกูหน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวขวาเนี่ย
ทางออกอะทางออกเราอะใช่มีทางหลังกำแพงเนี่ย
ใช่ นั่นไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
ว้าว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 
อุ้ย
Let's go let's go ไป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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
สัตว์เลยเราเป็นคนเอาปืนมาคนเดียวเหรอ
มันมา
สัตว์โทษ
แล้ว
มาเร็วมาเร็วเฟรมมาดิเฟรมมาดิ
ว้า
เออ
ตาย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 โดนเตะ
ไอ้เฮียไม่นะ
เฮ้ย
หยิบลูกซองมาดิหยิบลูกซองมาดิหยิบลูกซองมาดิ
โดนเตะเหรอคิด
แล้วมาเก็บอะไร
ดูเหมือนไม่ได้โดนเตะเลยโอ้โหอ้ว
เอ้าเฮียมีอีกตัวมีอีกตัวเป๊ม
double kill
ไอ้เป๊มมีอีกตัว
รู้แล้วรู้แล้ว
รอนี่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 
เต็มหัวเลย
ไอ้ยมึงอย่ายิงโดนกูนะเว้ยมึงอย่ายิงโดนกูนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่กล้า กูไม่กล้า
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
มาไหน
ไอ้สัส
แต่ละ
ไม่ใช่เกมหนีผีแล้วไอ้เหี้ยนี่ไม่เกมหนีไอ้เหี้ย shooting ไอ้สัส
ดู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 มาแล้วมาแล้ว
รอดัก
เกม shooting ไอ้เหี้ย
แม่งเจออีกตัวนึงไม่เจอ
อย่ายิงโดนกูนะเว้ยเป๊ม
ตัวไอ้สัสเลย
ไอ้เหี้ย กูอุตส่าห์แบบจะวิ่งออกไป
กูทำได้กู
หนีออกไปไอ้เหี้ยแม่งเจอข้างหน้า
ได้ เชื่อป่ะมึงเชื่อกูไหม
กูงงเลยมีตัวข้างในตัวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โว้ยเห็นไหม
สวย
เชี่ย
กูบอกแล้วกูทำได้
สวย เราได้จริงเพื่อนเลิฟเราได้
ยังตึง
เหี้ย
จริง
นี่กูแก้ได้แล้วกูแก้คำสาป
เสียงที่อะไรเฮ้ยมีอีกตัวเป๊มมีอีกตัว
ไอ้เหี้ยสามตัว
ใช่ปะวะกูตาฝาดปะ
ไม่กูเห็นอยู่
มึงไม่ได้ตาฝาด
กูเป็นโดบไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้ตาฝาด
ยังไง
เฮ้ยสองหรือเปล่าวะ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
สองตัวเหี้ยรับ
ตัวไอ้เหี้ย
เหี้ย
ต้องคนละนัดเลยนะต้องคนละนัด
กองทัพไอ้สัส
ต้องคนละนัดนะ
กล้องตอนนี้กล้องแบบ
มายัง
เนี่ยถ้าที่กูพูดเนี่ยมึงได้ยินเสียงกูปะ
มาแล้ว
ได้ยิน
โอ๊ย
โอ้
ยิงโดน
ไอ้สาม
กูขอโทษ เป๊ม ทำไมเหลือแต่กูอะทำไมเป็นแค่กู
เหี้ยกูตายอีกแล้วกูสายแก้คำสาปได้นะไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้
ยังขาดโอ้โหมันโคตรเยอะเลยเหี้ยอีตัว
โอ้โ
โหไอ้เหี้ยอะไรตัวจัด
เนี่ย
ห
สุดหมดไอ้เหี้ยปืนมันดิ
<laughs> เป็นล้านเลยเชี่ย
เหี้ยอะไร อันนี้
เหี้ยมันเป็นฝูงเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โหมึง
โห กี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยแม่มันรอดได้ไงวะ
อุ้ยอุ้ย
มันรอดได้ไงวะ
จบละ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ
รีเกมเลยเหรอ
แป๊บหนึ่งนะ แล้วนึงนะ เมื่อกี้กูจำได้ว่ากูเห็น Nutcracker เป็น10ตัวเลยอะ
ใช่กูเห็น
มึงเห็นไม่ผิดเว้ยแต่มันคือความจริง
กูเห็น ไม่ผิดไม่ผิด
ปา
กูเห็นกูเห็น
ปาไปสี่ห้าตัว มีอีก10ตัวอยู่ข้างหน้ามึงอะ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูอ่ะจะยิงแล้วไอ้เหี้ย
แค่ แค่เสียงก็รู้แล้วอ่ะ
แต่มันยิงก่อนแล้วโดนกูกูล่วงด้วยเลยไอ้สัตว์
เหี้ย เหี้ยไอ้เหี้ย กูก็มาเดินมาบ่งกูอะกูก็ต้องยิงก่อนดิ
กูกำลังจะเหนียวไกลเลยกูตายเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้คิดไงเฟรมกูกะว่าแบบว่าเมื่อกี้กูกะว่ากูจะวิ่งออกแล้วกูก็
อืม
จูกออกประตูไอ้กูออกไปกูเจอ8ตัวมันได้10เป็น10ตัวเลยโอ้โหกูจะไปยังไงไอ้เหี้ย
ไปมา
กูต้องอัพไอ้ skill ก่อนนี่หว่าไอ้เนี่ย
ปิดไมค์แล้วนะปิดไมค์แล้ว วางของก่อน up skill นะวางของก่อน up skill นะ
โอเค อ้าวไม่มีกระสุนน่ะ
เชิญกูด้วยนะ
เปรมไม่ใช่ลืมไอ้เปรม
ลืม
<laughs> ลืมไอ้เปรม
อ่ะ ชัดเลย
อ้าว <laughs>
ลืมไอ้เปรมไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่ลืมกูไอ้สัตว์
เฟรม
แล้วเข้าเกมไปเลยนะประเด็นนะ
เฟรมกูลืมอ่ะ
เหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงถ่าย
ไหนดูซิ
กล่องของขวัญ แล้วก็น็อตตรงนี้อันหนึ่ง เก็บไหน
Damn girl
โอเคขอวางนอกก่อนดีกว่า
ป่ะ
ตรงนี้
ทางตัน อุ้ยเกือบเหยียบเนี่ย
ครับเรียบร้อยนะครับ
อ่ะฮะ
ใครจะมา จะหมัดจะมวยจะโฮยอะไรก็เรื่องของ
ระวังนะระวังนะระวังเหยียบนะ
กับระเบิดเรามากับระเบิด
ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยใครมีไม้ใครมีไม้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงนี้ตรงนี้
<laughs> โอเค เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่
อุ้ยเชี่ยกับโอ้โหโดนกูหน่อยหนึ่งด้วยไอ้เชี่ย
ที่มันต้องยิงเลยเหรอมีพวกนี่เรามีพวกเพื่อน
เฮ้ย ตะไคเกอร์
กูลืมไปกูนึกว่าไม่มีใครเอามา
เฮ้ยกี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดีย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 ว วิ่งไปเดินไปทางซ้ายเดินไปทางซ้ายเมื่อกี้นี้
แน่นะชัวร์นะ
ระวังก็เปิด
เดินไปทางซ้ายเดินไปทางซ้ายเมื่อกี้นี้ นี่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 
ตกใจ
ขวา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 นี่นี่ขวานี่
นี่อันนี้ครับ
อุ้ย
มันยิงแล้วมันยิงแล้ว
ถอยอย่าพักอย่าพัก
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกองมันจับ
ไม้อยู่ไหนไม้อะไม้อยู่ไหนไม้อะ
เฮ้ยตีมันกูระวังโดนเตะนะเว้ย
ตีหัวมันตีหัวมันตีหัวมัน ตาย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 
ตาย ไม่นัด
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่หมุนไอ้เหี้ยนี่หมุนไอ้นั่น
เร็วเร็วเก็บของเร็ว
เหี้ยเร็ว
ไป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 
ไปไป ไอสัตว์ระเบิด
ไอ้เหี้ยเกิดระเบิดได้ไหม
<laughs> ไว้ไว้ไว้ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ออกยังไงอ่ะ ไอ้นี่ไหมอะเราจะได้เข้าข้างหลังไหม
ได้ปืนใช่ปะได้ปืนใช่ปะ
ได้ปืนได้ปืนได้มา
ใช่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  แล้วก็ปืนกูก็มีกระสุนนัดหนึ่งแล้วเอาของไปเก็บก่อนดีกว่าวะ
ใครจะไปอะกูไม่อยากลงไปเลยอะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยตรงนี้อีกแล้ว
เดินลงบันไดเหอะเดินลงบันไดเหอะไอ้เหี้ย ลงไปด้วยกันเนี่ยไปด้วยกันหมดเลยแหละ
โอเคเลย จะว่าไปมอนสเตอร์เดอร์แมนยังอยู่เปล่าวะ
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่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 
โอเค
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เด็กตายไอ้เด็กตาย
ใช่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 
ไอ้เบลตาย
ว้าวโอ้ยเฮ้ยสัตว์
เรียบร้อยไอ้
ตัวเหี้ยอะไรอยู่ในยานน่ะ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องทำยังไงอะ
ไอ้เหี้ยมันล้อมันมีหลายตัว
อะไรกันครับเนี่ยกูเจออะไรอีกแล้ว
เหี้ย
เฮ้ยต้องเรียกกูไอ้หมาเหี้ย
<laughs> แล้วมันจะต้องเหลือไอ้ซับเป็นคนสุดท้ายทุกทีเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กู นึกว่าแบบไม่มีตรงหน้ายานสัตว์กูวิ่งไปแม่งอยู่ตรง
อะไรอ่ะ
เออไม่อยู่ในยานเลย
ตีนกูแล้ว
บอกนะว่า
มันกอดตีนกูไอ้เหี้ย
โอ้โห
มองไม่เห็นอะไรเลยคืออะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ซับจะโดนแดกไหม
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ยังมัน
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ได้ไงวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
พ่อมึงเหอะในยาได้มันเหี้ยอะไรอ่ะ
จำยานอะไรไม่รู้อะตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
อะไรกันครับเนี่ยเจออะไรอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ปะที่บอกว่าที่ซับมันบอกอะ ที่มันบอกว่าเด็ก
ไม้อยู่ไหนไม้
อุ้ย
อุ้ย
กูใช่อยู่ไหนไม้
ไอ้สัตว์
โอ้โห
กูเกือบไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์ต้องยิงอย่างเดียวเว้ยต้องเอาลูกต้องระเบิดยิงมันอย่างเดียวไอ้เหี้ยเนี่ย มันพูดด้วยว่ะ มันพูดด้วยว่ะ
ตายนะไอ้เหี้ย
มันพูดว่าอะไร
มันพูดที่ไอ้นนท์พูดเมื่อกี้สักพักเนี่ย
โอ้โห
ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
เพื่อนกู
หู
นี่
หูดูดิ
โอ้โหเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็ยืนยานนี่ด้วยอะไรเหี้ย
ตายเต็มเลย
สยองว่ะ
เจ็ดแหม่มตัวไหนดิ
<laughs>
ไม่เคยเจอเลยตัวอะไรวะ
<laughs>
ไอ้ซับหลอน
ไอ้เหี้
เพื่อนกู
ย
เสียงเพลงมาอีกแล้ว
<laughs> หมดเพลง โอ้โหสัตว์
ตัวเหี้ยอะไรวะเหี้ย
เป็นล้านเลยเหี้ย
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันคือตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแล้วโอ้โห
มันคือตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเจอตัวนี้ไอ้เปล่าวะไอ้ซับที่มึง
แล้วกูแบบ
กู
บอกว่าเดเวคัมอ่ะนี่นะเปล่า
เออ กูว่าอันเนี้ยแหละ
แล้วกูลงมากูเห็นไอ้เด็กตายไอ้เหี้ยกูวิ่งจุกหมา
อาวุธเราหายหมดเลย
กูวิ่งจุกหมาเหี้ยหมาแม่งวิ่งไล่กู
ไอ้สัสเอ้ย
กำลังจะพุ่งเข้ายานไอ้กูยิง RPG เข้ายานไปกูกะว่าเคลียร์ตัวที่คายเน็กไอ้เหี้ยกูเห็นแวบนึงแม่งมีเสื้อโซ่ยืนเต็มยานเลยสัตว์
จริงกูเห็นทุกคนเห็นหมดเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์ปืน เห็นหมดเลยกูก็นึกว่าใครวะไอ้เหี้ยกูวิ่งเข้าไปกูตายเลยสัตว์
ตัวนั้นแปลกไว้ตัวเหี้ยอะไรวะมันเดินแบบแปลกๆเสียงเวลาจั
ไม่เจาะหน้ากู เออ
บใครไม่รู้ไอ้นี่ก่อน
กลับไปเน็กมั้งคนแรกแล้วก็เป็นกู
ได้จับไอ้ เฟรม
เสียงมันแบบ
เฮียก็ตาย
เสียงมันแบบ
ตอน เออใช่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 
เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเออกูโดนอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจะงงเลย แล้วเมื่อกี้กูแบบว่า
กูก็แบบ
เออ
จี้กระโดดเข้ายานไปไอ้เหี้ยแม่งโหแม่งเต็มยานเลยกูโดน
ไป
จับขาตายเลย
ต่อ เยอะ
แต่กูว่า
เฮ้ยข้างบนมีทางขึ้นไหมทันไหม
ตรงนี้มีอันนึงอ่ะหน้ากากอ่ะมีหน้ากาก
มีอะไรปะ เอ้ยมีเครื่องยนต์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  สวย กูได้เครื่องยนต์
ไปข้างหน้าก่อนเลยเอ้า
<laughs>
เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เอ้า
โอเคโอเคโอเค <laughs> เราจะเป็นบ้ากันไปหมด
ติดเลย
มีอะไรไหมจ๊ะ
นั่นเลย ตันวะ
Why do I don't know why.
Don't know why อย่าตกใจ มึงตรงนี้มีป้อมปืนด้วย
อะไรอะเอเลี่ยนเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่แกเลย
เอ้ยป้อมปืนป้อมปืนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ย
กูก็บอกอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้ไม่มีอะไรอ่ะ
ฮะ ฮัลโหลฮัลโหลอยู่นี่อยู่นี่อยู่ นี่
กัน
นี่อยู่นี่อยู่นี่ขึ้นมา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 
อ๋อไอ้ที่มันมีทางขึ้นเหี้ยกูไม่พกไม่ฉายมา ตากูบอดไปเลยเหี้ย
อะไรอะไร
อะไรอะไรอะไร
ปั๊มปืนปั๊มปืน
อุ้ย
อย่าเห็นมึงไอ้เหี้ย
กดช็อตไปเฟรมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วเร็ว
เชี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ว้าว
เหี้ย
โอ้
พวกมึงอะนะทำกูหลอนไปหมดแล้ว
ได้ยังได้เบา
โอ้ยมีอะไรปะ
ตันตรงนี้ตัน ไอ้ตัวนี้มีกุญแจเก็บหน่อย
อ้าวเชื่อมเฉย
ถ้ามาเชื่อมกันมาเชื่อมกัน ตอนนี้มีหม้อ เนี่ย
ทำไมมันเงียบเงียบผิดปกติไว้เฮีย
ตัน
อืมเงียบจัดไม่เสียงอะไร <laughs> กูเห็นไฟ exit ว่ะ
เออใช่กูเห็น
อ้าว
อุ้ย อ้าว
ตันนะ
มีปืนเหรอ
มันปืนอยู่ไหนอ่ะ
เราจะไปไง
ว่าทาง มึงว่าทางออกจริงไหม
ก็เดี๋ยวเรา
มึงว่าทางออกจริงไหม
ลองดูดิ
ทางออกจริง
ออกแล้วออกออก
ออกจริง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 
ทางออกจริง เออ
เฮ้ย
ข้าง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 
เฮ้ยกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงตีนกูได้ยินเสียงตีนกูได้ยินเสียง
ตีที่แล้ววะ อุ้ยอะไรอ่ะยิงอะไร
ขนาด
ยิงอะไร
ตายไม่ตาย
เฮ้ย
ตัวปลอมเหรอ
เชี่ยติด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 แม่งติดข้างบน
สุดหมดนะ สุดหมดแล้วนะ
น่าจะกูตีเมื่อกี้นี้เพราะกูมีพวก
ไม่มันพื้นที่แคบเลยดิมันจะตายหากันมึงจะตายเอาดิ
ไม่มันก็จะสตาร์ทได้อยู่
อยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเฟรม
อยู่ข้างใน
เฟรม
ข้างในไหน
ออก
ในควันน่ะ
ออกมาดิ
อ๋อโอเค
นี่มันมีป้อมปืนหรือไม่ใช่เหรอเฮ้ยเสียงที่อะไร
เฮ้ย
ว้าว
พ่อมึง
วาละกูเห็นอะไรแบบ
กูหาไอ้นี่
ไอ้เป๊กูปิงกูปิง
เปรมขวาขวาเปรม
ปิดควันอยู่ไหนอ่ะโอ้โหดี
ไงเราออกปะเราออกปะเราออกปะ ไงเราออกปะฮัลโหล ออกไหม
โอเคปิดควันละกูปิดควันละก็จะเห็นได้ละข้างล่างข้างล่างก็จะเห็นละ
กูมองอยู่กูมองอยู่
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างให้นะ Cracker อยู่นี่ Cracker อยู่นี่
มองอยู่กูมองอยู่กูมองอยู่กูมองอยู่
เออ
มันยิงอยู่มันยิงอยู่มันยิงอยู่
มีใครมองอยู่นะมีคนมองอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่มองอยู่มองอยู่มันมาแล้วระวังนะ
มองไว้มองไว้มองไว้
ไอ้เนี่ย ครับ เฮ้ยปืนไฟฟ้าปืนไฟฟ้าอยู่ไหน
นั่นนั่นปืนไฟฟ้าเดี๋ยวกูมาให้
ต้องรอมันออกมาก่อนต้องรอออกมาก่อน เกมมันไม่ออกมา ครับ
ยังอยู่
โอเคโอเค
โห what the fuck
มันเดินกลับไปมันเดินกลับไปครับ มาไปแล้ว
ไปไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยได้ยินเสียงอีกแล้วกูน่าจะไม่รอดว่ะ
เป็นตัวขายาวอ่ะขาใหญ่อ่ะ
แต่เสียงตัวไอตัวคานนั่นเหรอ เฮ้ยเสียงมัน
ครับ เฮ้ย
พ่อมึง
ช็อตมันที
ไอ้ยจอดกูทำไมไอ้เหี้ย
เฮ้ย แล้ว
เฮ้ยฮัลโหลกูอยู่
เฮ้ยกี่ตัวกี่ตัว
ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้ซับอยู่วะ
อยู่ เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวกูวิ่งไป
ประตูอะไร กูมองอยู่
อ๋อยังไม่ตายใช่ไหม
ไอ้เปรมตาย กูวิ่งจะวิ่งไปช่วยแต่ไม่ทัน
มึงข้างนอก5 โมง5 โมงแล้ว
เมื่อกี้มันไอ้นี่ มัน
นั่น
ไอ้เหี้ยไอ้ช็อตมันช็อตกูเลยข้างล่างนะแต่มันช็อตข้างบนเฉย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอีกแล้วกูได้ยินเสียง
ไอ้เด็กถือศพเราไอ้เด็
ไอ้ปืนไอ้เปรมอะปืนไอ้เปรม
กถือศพไปหน่อยถือศพไอ้เปรมหน่อย เรากลับไว้เรากลับไว้เรากลับไว้ฮัลโหล กูมีพวกนะแต่ว่าเรากลับดีกว่าไหม
มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราเมื่อกี้
<laughs> น่าจะใช่มั้ง
หรือมันเห็น
หรือเห็นอาจจะพี่ไปทางอื่น
เสียงที่อะไรอีกอะแคคเกอร์ พวกมึงนะทำกูหลอนไปหมดอะ
โอ้โหเชี่ย
เฮ้ย กู
<laughs>
กูเกือบวิ่งแล้วนะเมื่อกี้
มา เฮ้ยกี่ตัวเนี่ย
อุ้ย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 
อะไรอ่ะ
ตัวนี้มาตัวนี้
เจสเตอร์
เฮ้ยแต่มันยังไม่ขายมันไม่ขายกล่องเลย ดึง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 
ไอ้ซัดขึ้นมาได้ไหม
มันตายได้หรือวะ
อะไรอีกอะ
กี่ตัวเนี่ย เฮ้ยมันขยับไปขยับ
ไอ้เฮียศพไอ้เปรมบังวิ
ไอ้ซับมันขายแล้วนะ
เออไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจเฮ้ยผมอย่าบังกูไม่ต้องตกใจแต่อย่าบังกูเฮ้ยแคคเกอร์แคคเกอร์
ออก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  Let's go ไปไปไปไอ้สัส
ของเต็มเลยเนี่ย อุ๊ย เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เสียงอะไร
แต่ไตตัน หรือกูจะต้องทิ้งศพไอ้เปรมไว้นี่วะถือของใหญ่ไม่หมด
เอาไงดีวะหรือว่าเราต้องไปทิ้งบ้าน
ปืนเอาปืนไปดิเอาปืนไปคนหนึ่งดิเอาปืนไปคนหนึ่งดิเอาปืนไปคนหนึ่งหมากับไททันขึ้นมาเหรอน่ะ หรือ Slender Man อะไรเสียงเหี้ยอะไรอีก
ใช่
ICU ไอ้เหี้ยกูไม่อยากซีมึง กูจะเข้า ICU แล้วเนี่ย
ไม่มันต้องมีคนหนึ่งถือไม่หนูต้องถือกู
ปืนไปคนหนึ่งดิ ปืนไปคนหนึ่ง
แล้ว
ไอ้ของ
ปืนไปคนหนึ่ง
ไอ้
เอาของชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ไว้ก่อนก็ได้มันไม่เป็นไรหรอกมันหนักเกินวิ่งหนีไม่ทันหรอก
เฮ้ย ไททันมันอยู่ประตูฝั่งนั้นอะ
ไม่มันต้องเอาหมาออกไปก่อนไอ้กูได้ยินเสียงหมาด้วยนะใช่ไหมน่ะหมาอยู่ข้างล่างน่ะ
แต่มัน หมามันอยู่ประตูเออหมาอยู่ฝั่งนู้นหมาอยู่ฝั่งนู้น
แพ็คเดี๋ยวกูถือช็อตกูถือช็อตอยู่เนี่ย
ขึ้นมาแล้วหมาเดินขึ้นมาแล้ว หมาขึ้นมาแล้วหมาขึ้นมาแล้วหมาขึ้นมาแล้ว
ใครจะถือ
เราปืนร่อนเราปืนลั่น
เฮ้ย เฮ้ยมึงเขาลงกันไปกันแล้วแล้วเราอะ
ป่าป่า
เข้ามาเข้ามาด่วนเข้ามาด่วนเข้ามาด่วน
เด็กอะ เด็กตัวอะไรอะ เนี่ย
นั่นนะ นั่นนะ
ไอ้นั่นโดนแดก น่าจะโดนคว้า
ใครแดก ไอ้นี่เป็นอะไรตาย
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้นั่นโดนแดกแล้ว
พี่นนออกยานออกยาน
โอเค อะไรอะไร
เหี้ยหมาอยู่หน้าประตูเมื่อกี้
ตกใจหมดเลย
เหี้ย
โอ้ย เออดีกูต้องพารานอย <laughs> ไอ้เหี้ย
เหี้ยโดดลงมาเจอไททันในสัตว์
เฮียเขียวกรอบๆเลยเมื่อกี้
ไอ้เล็กตัวอะไรโดนไซส์หมาเหรอ
ก็กูอะ เออกูโดนหมากูนั่งดูไอ้นันโดนไททันแดงอยู่แล้วกูก็เล็งอยู่ว่ากูจะจู๊กยังไงดีวะ
โอเค เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะกูหายแป๊บนึงอ่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้างตายกันหมดปะ
ตาย ตายตายสามเหลือสอง
โอ้
ตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูสละชีวิตเพื่อพวกมึงกันด้วยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแบบ
ถวายเลยนะ
มัน <laughs> ค่อยๆวิ่งมาทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย